ไปเบิ้งอันนี้ครับ
เบิ่งหยังน้อ
ทางหนองคาย สิพาพี่น้องไปหนองคายแน่
ว้าว
นะครับ รัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ เป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาทางวิชาการสันนิบาตเทศบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ มีนายกเทศมนตรี คณะผู้บริหาร ประธานสภา สมาชิกสภาท้องถิ่น พนักงานเทศบาลจากหลายหม่องนะครับ 20 จังหวัด ร่วมประชุมกว่า 4,000 คนครับ ที่โรงแรมรอยัลนาคาราสันดอกนะครับ รอยัลนาคารา อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายครับ ดร. ทรงศักดิ์ ทองศรีครับ รัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสัมมนาวิชาการสันนิบาตเทศบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 2 ประจำปี 68 นะครับ ที่สันนิบาตเทศบาลจังหวัดหนองคายเป็นเจ้าภาพ โดยมีนายสมภพ สมิตาสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับเนาะ เป็นประธานร่วมในพิธีในเทื่อนี้นะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่จากเทศบาล 20 จังหวัดนะครับ ร่วมประชุมกว่า 4,000 คนนะครับ แล้วก็ร่วมพิธีเปิด แล้วก็ร่วมประชุมเพื่อเพิ่มพูนความรู้ความสามารถในการบริหารงาน การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมมาประยุกต์บริหารท้องถิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็นำความรู้ในการประชุมเทื่อนี้ไปเป็นแนวทางในการพัฒนางานองค์กรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งจัดขึ้น 9 ฮอด 11 ตุลาคม พี่น้องครับ
กิจกรรมในการประชุมค่ะ ประกอบไปด้วยกิจกรรมพิเศษทางการท่องเที่ยว ประชุมย่อยระหว่างประธานและเลขานุการสันนิบาต 20 จังหวัด การแข่งขันกีฬาฟุตบอลเชื่อมความสามัคคี ระหว่างนายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล คณะกรรมาธิการ และจัดการประชุมสัมมนาทางวิชาการสันนิบาตเทศบาล ผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาค่ะ ประกอบไปด้วยนายกเทศมนตรี คณะผู้บริหาร ประธานสภา สมาชิกสภาท้องถิ่น พนักงานเทศบาล จำนวนประมาณ 4,000 คน จากสมาชิกเทศบาล 849 หม่อง จาก 20 จังหวัดภาคอีสานค่ะ
ครับ
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดหนองคายนะคะ